ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลป่าพยอม เป็นตำบลแรกที่เป็นประตูเข้าสู่จังหวัดพัทลุง ถ้าพูดถึงตำบลป่าพยอม หลายๆคนคงคิดว่าเป็นแค่ตำบลเล็กๆ แต่ยังมีธรรมชาติอันสวยงาม และวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย รวมไปถึงจุด Checkin ที่หลากหลาย มีเสน่ห์ และวันนี้พวกเรานวัตกรชุมชน ตำบลป่าพยอม จะนำทุกท่านไปพบกับจุด Checkin ห้ามพลาด เริ่มกันที่วัดป่าพยอมกันเลยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง พิกัดยอดฮิตสายบุญ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หลวงพ่อทิพยเนตร หรือที่ชาวบ้านตำบลป่าพยอมเรียกกันว่าพ่อท่านตาบอด เชื่อกันว่าหากใครได้มาขอพร จะสมปรารถนาดังใจหวัง นอกจากนี้บริเวณโดยรอบยังมีของกินยอดฮิตยามเช้า และภายในวัดป่าพยอม ยังมีศูนย์การเรียนรู้ สร้างอาชีพให้แก่ผู้ที่สนใจเรียนรู้ หากใครกำลังมองหาคาเฟ่น้ำไว้นั่งชิล สถานที่สุดชิค เบเกอรี่ อาหารและเครื่องดื่มช่วงกลางวัน ขอแนะนำร้านโคโค่บาร์ มาป่าพยอมก็ไม่ควรพลาด ในส่วนของศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ตำบลป่าพยอมของเราก็มีคณะมโนราสมนึกวาสนาดาราศิลป์ นอกจากรับทำการแสดงตามที่ต่างๆแล้ว ทางคณะได้เปิดสอนให้กับเยาวชนและผู้ที่สนใจ และยังมีคณะมโนรา ไข่ดำน็อตน้อยดาราศิลป์ในตำบลป่าพยอมของเราอีกด้วย ในตำบลป่าพยอมของเราก็มีของฝากและผลิตภัณฑ์โดดเด่นในตำบลได้แก่ กล้วยฉาบหลากหลายรสชาติ เครื่องแกงแม่เตือนใจ เคยผัดแม่สมบูรณ์ น้ำเคยยอดหวายครัวแม่เถา น้ำเคยยอดหวายแห้งแม่สุภา ข้าวสังหยดย่าสำเร็จ สาคูต้นเจ๊ปุ๊ก ครองแครงสาคูต้นพี่วัน และขนมเดือนสิบพี่แอ๋ว สำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักสบายๆ ราคาเบาๆ ขอนำเสนอ HK Park Hotel บรรยากาศร่มรื่น ภายในโรงแรมสะอาด มีลานจอดรถรองรับรถได้มากมาย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับจุด Checkin 5 ที่ห้ามพลาด พาเที่ยวชมวิถีชีวิตธรรมชาติ ร้อยเรียงชุมชน มีสถานที่ที่น่าสนใจ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้รู้ว่าป่าพยอมเป็นชุมชนที่น่าท่องเที่ยว แล้วอย่าลืมแวะมา Checkin ที่ตำบลป่าพยอมกันนะคะ